ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา พี่เพื่อนน้องข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายวิทยาสุดดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ขอเป็นตัวแทนอ่านสารวันครูประจำปีพุทธศักราช 2564 ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังต่อไปนี้ ครู เป็นบุคลากรสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบการศึกษาของชาติ และมีบทบาทในการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ครูยุคใหม่จึงเป็นผู้อำนวยการในการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงศาสตร์สาขาต่างๆ เป็นผู้ที่มีความรู้ครบถ้วน เป็นคนดี มีคุณธรรม และจริยธรรม พร้อมที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ รัฐบาลมีนโยบายในการเสริมสร้างและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีมาตรฐานวิชาชีพในระดับสากล ตลอดจนนำเทคโนโลยีซึ่งมีความก้าวหน้า และนวัตกรรมมาปรับใช้ในการจัดการศึกษา การพัฒนาบุคลากรและการจัดทำแผนการศึกษาชาติ เพื่อพัฒนาเยาวชนในทุกช่วงวัย ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า และมีศักยภาพสูง ดังนั้น อนาคตของชาติจึงอยู่ที่การศึกษา และการศึกษาที่มีคุณภาพย่อมเกิดจากครูที่มีคุณภาพด้วย วันครูปีนี้ผมได้มอบคำขวัญว่า ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครูในยุคชีวิตวิถีใหม่ที่ต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ให้พร้อมตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ครูจึงต้องได้รับการพัฒนา เสริมสร้างทักษะความรู้ และความสามารถด้านดิจิทัล เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับการดำรงชีวิตวิถีใหม่ นอกจากนี้ ครูยังต้องเป็นบุคลากรตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน อย่างมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ยกย่องของผู้คนในสังคม และเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ศิษย์ได้ดำเนินรอยตาม เพื่อเป็นคนเก่งคนดี มีความทันสมัยมีคุณธรรมประจำใจและเป็นอนาคตของชาติ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 65 พุทธศักราช 2564 ผมขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจมายังคณาจารย์ ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และสัมฤทธิผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และในโอกาสวันครูครั้งที่ 65 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ภายใต้คำขวัญที่ว่า พลังครูไทยวิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทันดิจิทัล ซึ่งตลอดปี 2563 ที่ผ่านมานั้นผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอย่างจริงใจ ที่ทุกท่านได้ร่วมปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 อย่างทุ่มเท และสร้างสรรค์ จนทำให้เขตของเรานั้นบรรลุเป้าหมายการทำงานอย่างน่าชื่นชม และขอขอบคุณพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เบิกบาน เป็นที่รักของลูกศิษย์และผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชนต่อไป สวัสดีครับ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน